สมเด็จปอประยุตโต
อืม
ท่านเป็นพระที่ยอดเยี่ยมมาก
ครับ
เป็นปราชญ์ของศาสนา
อืม
ท่านจัดการบริหารวัดดีมาก
ครับ
พระไม่ให้จับเงิน
อืม
ให้ชาวบ้านกรรมการวัดมาจัดการนับเข้าบัญชีเข้าอะไร
ครับ
แล้วท่านมีเงินเยอะไม่ได้นะ
ครับ
ท่านมีเงินเยอะท่านก็จะไปแจกจ่ายที่วัดอาตมายังได้รับสองหมื่นสามหมื่นเลย
อืม ครับผม
เดี๋ยวลูกศิษย์มาให้
ครับ
ก็บอกหลวงพ่อ
อืม
เห็นหลวงพ่อทำงานทำโน่นทำนี่เยอะเอามาให้เราสองหมื่น
ครับ อืม ๆ
คือท่านไม่สะสม
ครับผม ครับ
ไอ้ที่มันเกิดเกิดเรื่องเนี่ยมันสะสม จับเงินเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจับไม่ได้เลยหนึ่งเขาเอามาวัดกันเนี่ยแล้วก็เงินตกอยู่พันบาทร้อยบาทพระก็ต้องเก็บไว้ก่อน
อา
จับมาเก็บไว้เพื่อจะคืนเจ้าของ
ครับ คืนเจ้าของครับ
สองจับแจกแจกทุนการศึกษาแจกอะไรก็แจก
อืม ครับ
สามจับจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
อืม
จ่ายไป
ครับ
ถ้าไม่ให้จับเลยอยู่ยาก
อืม จริงครับ
อยู่ยาก
ครับ
แล้วก็พวกที่คุยคุยว่าไม่จับอ่ะนะพอมรณภาพมีเก้าสิบล้าน
ครับ
ที่เป็นข่าว
อา
คุยข้างนอกไม่จับเพราะนั้นจับอย่าให้เป็นข้อเดียวที่เสียหายที่สุดคือจับหมัก